สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุปผาวัญญานิพันธ์นะคะ หรือครูแอนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนการฝึกพูดสำหรับเด็กออทิสติกนะคะการฝึกพูดเด็กออทิสติกนะคะ เมื่อเด็กเริ่มมีความเข้าใจ และมีความพร้อมในการสอนพูดดังนี้ค่ะ 1. การพูดตาม ผู้สอนนะคะ ถามเด็กแล้วตอบนำให้เด็กตอบตาม ในระยะแรกผู้สอนถามเองตอบเอง แล้วกระตุ้นให้เด็กตอบตามนะคะ ผู้สอนถามซ้ำ เว้นระยะช่วงเวลาขณะหนึ่ง ให้เด็กตอบซ้ำอีกครั้ง เพื่อให้เด็กเรียนรู้วิธีการตอบคำถาม ตัวอย่างนะคะ เช่น ขั้นตอนที่ 1 ผู้สอนถาม นี่อะไร ผู้สอนตอบปลา เด็กก็จะพูดตามนะคะ ปลา ขั้นตอนที่2นะคะ ผู้สอนก็จะถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่อะไร แล้วก็เว้นระยะให้เด็กตอบนะคะ โดยการเงียบสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอบปลาพร้อมกับพยักหน้าหรือพูดทวนคำตอบอีกครั้ง เพื่อแสดงการยอมรับคำตอบนะคะ ปลา ประมาณนี้นะคะ ค่ะ 2นะคะ การพูดต่อคำขั้นแรกนะคะ ผู้สอนจะถามแล้วตอบนำทั้งคำแล้วกระตุ้นให้เด็กนะคะตอบตาม ผู้สอนถามซ้ำแล้วตอบคำแรก หรือพยางค์แรกของคำเป็นช่วงระยะเวลา ขณะให้เด็กต่อคำให้สมบูรณ์ ผู้สอนถามซ้ำอีกครั้ง ให้เด็กตอบคำถามที่สมบูรณ์อีกครั้งค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ขั้นที่1ค่ะ ผู้สอนถาม นี่อะไร แล้วก็ผู้สอนตอบ ยีราฟ เด็กก็จะพูดตามนะคะ ยีราฟ ขั้นที่2ผู้สอนถาม นี่อะไร ผู้สอนตอบคำแรก ยี แล้วก็เว้นระยะให้เด็กนะคะ ต่อคำเป็น ราฟ ค่ะ ขั้นที่3นะคะ ผู้สอนถามซ้ำ นี่อะไร เด็กตอบซ้ำทั้งคำนะคะ ก็ ยีราฟ นะคะ ผู้สอนขณะตอบนะคะเด็กตอบเราก็พยักหน้าไปด้วยนะคะคำว่ายีราฟเราก็พยักหน้าค่ะ แล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ก็1ถ้าเด็กนะคะไม่สามารถทำขั้นตอนที่2และขั้นตอนที่3ได้นะคะ ให้ผู้สอนย้อนกลับไปทำขั้นตอนที่1ซ้ำๆแล้วก็ทบทวนการฝึกตั้งแต่ขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่3อีกในวันถัดไปค่ะ 2 เทคนิคนี้นะคะใช้ได้กับ การพูดคำตั้งแต่2พยางค์ขึ้นไปนะคะ เช่น กางเกง เก้าอี้ นาฬิกา การสอนควรค่อยๆนะคะ เพิ่มจำนวนคำให้เด็กตอบเองมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น ให้ต่อคำนะคะ1พยางค์คำว่านาฬิกา แล้วจึงต่อคำ2พยางค์เป็นนาฬิกา ค่ะ ค่ะ 3นะคะ การพูดต่อเสียง ขั้นแรกนะคะ ผู้สอนจะถามแล้วตอบนำทั้งคำ แล้วกระตุ้นให้เด็กตอบตาม ผู้สอนนะคะถามซ้ำแล้วตอบคำถามแรก หรือพยางค์แรกของคำ เว้นช่วงระยะเวลาขณะให้เด็กต่อคำให้สมบูรณ์ ผู้สอนถามซ้ำอีกครั้ง ให้เด็กตอบคำตอบที่สมบูรณ์อีกครั้งค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ผู้สอนถาม นี่อะไร ผู้สอนตอบ หมา เด็กก็จะพูดตามนะคะ หมา ขั้นตอนที่2 ผู้สอนถาม นี่อะไร ผู้สอนตอบน้ำเสียง เป็นการลากเสียงยาวนะคะ แล้วก็เว้นระยะให้เด็กต่อเสียงให้เป็นคำ หมา นะคะ ขั้นตอนที่3 ผู้สอนถามซ้ำ นี่อะไร เด็กตอบซ้ำนะคะ ทั้งคำเลยก็จะคำว่า หมา ผู้สอนนะคะ พยักหน้าหรือทวนคำตอบอีกครั้งเพื่อแสดงการยอมรับคำตอบค่ะ หมา คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ 1. ถ้าเด็กไม่สามารถทำขั้นตอนที่2และ3ได้ ให้ผู้สอนนะคะ ย้อนกลับไปทำขั้นตอนที่1ซ้ำๆ และทบทวนการฝึกตั้งแต่ขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่3ในอีกวันถัดไปค่ะ 2นะคะ เทคนิคนี้นะคะใช้ได้กับ คำที่สามารถลากเสียงพยัญชนะแรกของคำได้ เช่น อืม แมว อืม น้ำ นะคะ อืม น้ำ ค่ะ 4นะคะ การเดาจากรูปปากนะคะ ผู้สอนจะถามเด็กแล้วตอบนำ ในขณะที่เด็กกำลังมองปากผู้สอน แล้วให้เด็กตอบตาม ต่อมานะคะ ผู้สอนถามซ้ำ แล้วทำรูปปากให้เด็กดู โดยไม่ออกเสียง เว้นช่วงระยะเวลาขณะหนึ่ง ให้เด็กตอบนะคะ ค่ะ ถามซ้ำอีกครั้งให้เด็กตอบเพื่อยืนยันคำตอบอีกครั้งค่ะ ค่ะ ตัวอย่างเช่น ขั้นตอนที่1เลยนะคะ ผู้สอนถาม นี่อะไร พร้อมกับชี้ไปที่ปากนะคะ ผู้สอนก็จะตอบ ปาก เด็กพูดตามนะคะ ปาก ขั้นตอนที่2 ผู้สอนถาม นี่อะไร ผู้สอนปิดริมฝีปากแน่นนะคะ ขณะที่เด็กมองปากนะคะ ให้เว้นระยะให้เด็กตอบนะคะ แล้วก็ชี้ไปที่ปาก เม้มปาก ค่ะคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ 1. เด็กไม่สามารถทำขั้นตอนที่ 2 และ 3 ได้ ให้ผู้สอนนะคะย้อนกลับไปทำขั้นตอนที่ 1 ซ้ำๆ และทบทวนการฝึกตั้งแต่ขั้นที่ 1 ถึงขั้นที่ 3 อีกในวันถัดไป 2. นะคะ เทคนิคนี้จะใช้เมื่อเด็กคุ้นเคยกับคำนั้นๆพอสมควร และมีการมองหน้ามองปากผู้สอนได้เป็นอย่างดีแล้ว การทำรูปปากให้เด็กดูนะคะ จะช่วยให้เด็กรู้จักการคิดเดาคำตอบจากรูปปาก ที่เห็นนะคะ เช่น หูผู้สอนห่อปากจูให้เด็กดูนะคะ ตาผู้สอนอ้าปากแตะลิ้นระหว่างฟันให้ดู จะช่วยให้เด็กระลึกถึงคำตอบได้ง่ายขึ้น และตอบคำถามสื่อสารกับผู้สอนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ